สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต่อ The Sky ครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรเหรอครับผมวันนี้เราจะมาจุด นี่ครับผม ประทัดครับชนิดลูกบอลใหญ่ครับผมประมาณ100 นัดครับผม วันนี้เราจะมาทำการจุดนี้เลยครับผมมาดูว่าประสิทธิภาพของมันจะเป็นยังไง แล้วอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างไปดูกันครับ ประทัดลูกบอลขนาดใหญ่ครับผม ใช้กาวใสครับ ชนวนเร็วเมื่อเรารู้ว่าเราจะใช้อะไรบ้าง ดำเนินการเลยครับผม แรกครับ เปิดถุงเลย โอ้ย นี่ครับ เชือกมา โอ้เอา หนึ่งเราจะมัดใส่กันครับ ทีละ4ลูกทีละ4ลูกครับ ครับ หลังจากเรา มัด ตรงนี้เป็น3ลูกแล้วครับผมเราจะได้ทั้งหมดนี่ครับผม ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ถึงเวลาเราขั้นตอนเราไปจุดครับผมติดตามครับว่าเราจะไปจุด ยังไงครับผมแต่ทีนี้คือเราต้องไปจุด ในที่ที่ห่างไกลสักนิดนึงครับผม เพราะว่าการประชาชนเขาแตกตื่นครับ ครับผมตอนนี้เราก็ จัดการเรียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เรามาดูครับว่าจุดมันจะได้ผลหรือเปล่ามันจะแตกทุกลูกไหมหรือว่ามันจะเป็นยังไงดาเมจมันจะแรงขนาดไหนไปดูกันครับผม ครับผม damage ครับผม damage สร้าง damage รุนแรงมากครับผมยืนอยู่ไกลๆนี่แบบยัง ได้ยินแบบแรงช็อกปุ๊บปุ๊บเลย ไฟไหม้ครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผม ควรเล่นนะครับผมในพื้นที่โล่งครับผมไกล เชื้อไวไฟนะครับผมพอดีตรงนี้ครับผมมาจุดใกล้ๆตรงนี้มี สระน้ำนะครับผมเนี่ยฮะ ผมเตรียม ถังน้ำถังอะไรมาแล้วแต่ว่า ไฟมันลุกไม่เยอะฮะก็เลยไม่ได้ใช้ถังน้ำดับไฟนะฮะ ถ้าเกิดใครจะ จุดก็เตรียมอุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม ถ้าชอบนะครับผม โอ้เหนื่อย ดับไฟ ถ้าชอบนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด Subscribe ด้วยนะครับผม ยังไงก็ ติดตาม part ต่อไปครับผมว่าเราจะทำอะไรกันนะฮะ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม